หาดตาแหวนเกาะล้านพัทยา ทะเลสวยๆฟ้าใสๆหาดทรายขาวๆ Hello พัทยา เดี๋ยววันนี้เราจะไปเที่ยวเกาะล้านกัน ไปครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปเกาะล้านกันนะครับ หาดสวยๆนะครับ เดี๋ยวเราจะนั่งเรือใหญ่ไปเที่ยวเกาะล้านที่พัทยากัน เรือใหญ่ก็คนละ สามสิบ บาทเท่านั้นเอง นี่ถึงแล้วนะครับ อันนี้หาดหน้าบ้านจะมีรีสอร์ทสวยๆนะครับ ริมทะเลแบบ private เยอะนะครับ หาดหน้าบ้านนะครับ หาดหน้าบ้านเกาะล้านพัทยานะครับ ก็จะมีรีสอร์ทที่มันทะเล มีรีสอร์ทแบบ private วิวแบบนี้ครับวิวทะเลเยอะแยะเลยนะครับมีหาดหน้าบ้านนะครับ อีกหนึ่งกิจกรรมถ้ามาเที่ยวเกาะล้านนะครับ ก็เช่ามอเตอร์ไซค์แล้วก็ขี่ครับรอบเกาะได้อย่างนี้เลยอันนี้เราก็ขี่ดูบริเวณรอบๆนะครับคาเฟ่ร้านอาหาร ร้านกาแฟที่ หาดหน้าบ้าน หรือเราจะข้ามไปที่หาดตะแหวน หาดตะแหวนก็เป็นหาดที่จะทะเลสวย ฟ้าใสทรายขาวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ นี่ที่เห็นอยู่นี่คือหาดตาแหวนครับ ชมวิวหาดตาแหวนสวยๆ เดี๋ยวเราลงไปดูความสวยงามทะเลสวยๆฟ้าใสๆ หาดทรายขาวที่หาดตาแหวนกันนะครับ นี่หาดตาแหวนก็จะมีทั้ง ชายหาด แล้วก็มีร้านค้านะครับเยอะแยะมากมายเลย นี่หาดตาแหวนสวยๆหาดแสมอีกหนึ่งหาดบนเกาะล้าน พัทยานะครับ หาดเทียนอีกหนึ่งหาดบนเกาะล้านพัทยา เป็นไงบ้างครับเกาะล้านพัทยา น่าเที่ยวไหมครับ มีหลายๆหาดเลยวันนี้ที่พาไปนะครับก็จะเป็นหาด ตาแหวนนะครับ หาดหน้าบ้าน หาดแสมหาดเทียน วิธีการมาก็ง่ายมากๆครับ นั่งเรือโดยสารเรือใหญ่มาคนละสามสิบบาท หรือจะนั่งเรือสปีดโบ๊ทก็หัวละร้อยห้าสิบบาท นะครับ ถ้าชอบนะครับบรรยากาศธรรมชาติเกาะแบบนี้ไปกลับง่ายก็แนะนำครับเกาะล้านพัทยานะครับ